7 2 2ตัวบน งวดหน้า 1 กรกฎาคม 2566 ดูเลย สวัสดีครับหวยดังวันนี้ เลขเด็ดแม่นๆวันนี้เรามาดูสูตร2ตัวบน อันดับแรกมาดูสูตรคำนวณก่อนครับ สูตรที่ใช้ในการคำนวณครับมี2สูตรดังนี้ครับ สูตรที่1ใช้หลักแสน บวกหน่วยล่างและ7คงที่ครับ สูตรที่2ใช้หลักหมื่นบวกหน่วยบน บวก10ล่างบวก10ล่างและ บวก8คงที่ครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีคำนวณทั้ง2สูตรนี้พร้อมกันเลยครับ ตัวเลขที่เรานำมาคำนวณครับใช้รางวัลที่1และรางวัลเลขท้าย2ตัวนะครับ จากงวดที่ผ่านมา ทั้ง3งวดครับ เริ่มในงวดวันที่2พฤษภาคม 2566 เลขที่ออก 843019 ล่าง65ครับ จากสูตรที่1ใช้หลักแสนเลข8บวกหน่วยล่างครับเลข5จากนั้นบวก7คงที่ รวบตัวนี้ครับ8บวก5บวก7ได้20จากนั้นใช้เลขตัวท้ายหลักหน่วยครับ ได้เลข0นะครับจากสูตรที่1ครับตัวเดียว ต่อมาสูตรที่2ใช้หลักหมื่นเลข4บวกหน่วยบนเลข9ครับ10ล่าง2ครั้งเลยครับ และบวก8คงที่ครับ รวมตัวเลขที่ได้4บวก9บวก6บวก6บวก8ได้33ครับ เลขหลักหน่วยได้เลข3นำมาเรียงได้0 3ครับ จากนั้นเรามาตรวจสอบกับเลขที่ออก บนงวดต่อมา903ล่าง6 9 9 0 3ครับ ตรงในงวดนี้ครับ จากนั้นนำสูตรเดิมมาคำนวณต่อครับเป็นงวดที่2รางวัลที่1ครับหลักแสนเลข1บวกหน่วยล่างเลข9จากนั้นบวก7คงที่ ผลรวมครับ1บวก9บวก7ได้17งวดที่2นะครับจากสูตรที่1ตัวท้ายได้เลข7สูตรที่2ครับหลักหมื่นเลข3บวกหน่วยบนเลข3 10ล่าง2ครั้งครับเลข9และบวก8คงที่ รวมตัวเลขครับ3บวก3บวก9บวก9บวก8ได้32เลขหลักหน่วยได้2ครับ เป็น7 2ตรวจสอบครับกับงวดต่อมา3ตัวบน2 7 2ล่าง0 9จากงวดวันที่1มิถุนายนครับ ได้72นะครับ ตรง งวดที่2ครับ ถัดมาครับ นำรางวัลที่1จากงวดวันที่1มิถุนายนมาคำนวณต่อ1 2 5 2 7 2ล่าง09หลักแสนเลข1ครับ หน่วยล่างเลข9และบวก7คงที่ ผลรวมครับ1บวก9บวก7ได้17เลขตัวท้ายหลักหน่วยได้7นะครับ สุดได้ครับ สุดที่2หลักหมื่นเลข2หน่วยบน2เช่นเดียวกัน10ล่าง2ครั้งครับเลข0และบวก8คงที่ ผลรวมที่ได้2บวก2บวก8เป็น12เลขหลักหน่วย ได้เลข2ครับ เป็น7 2ครับ และในงวดต่อมา3ตัวบนครับออก8 7 2ล่าง3 0 7 2ครับ ได้ตรงครับงวดที่3เมื่อนำสูตรนี้ครับมาคำนวณต่อ กับรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 มิถุนายน เพื่อหางวดต่อไปนะครับ หลักแสนเลข2ครับ หน่วยล่างเลข0จากนั้นบวก7คงที่ รวมครับ2บวก7ได้9หลักหน่วยตัวเดียวครับเลข9สุดที่2หลักหมื่นเลข6หน่วยบนเลข2 10ล่าง2ครั้งเลข3จากนั้นบวก8คงที่ ผลรวมครับ6บวก2บวก3บวก3บวก8ได้22เลขหลักหน่วยได้2ครับ เป็น9 2เมื่อวันที่1 กรกฎาคม 2566สรุปกันอีกครั้งครับ บนได้9 2 1 กรกฎาคม 2566 นี้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ